ท่านผู้ชมครับปี๊บแล้วก็ถังสีเหล่านี้จะช่วยลดการใช้พลังงานให้พวกเราได้อย่างไร
ก็เพราะเกิดปัญหาจึงนำไปสู่ปัญญาจากการสร้างรายได้พัฒนาไปสู่การลดรายจ่ายให้กับชาวบ้านจึงกลายเป็นที่มาของเตาทำมือของชาวบ้านจังหวัดนครราชสีมาลูกหลานย่าโมนี่เอง
ที่เราเริ่มทำเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นแก๊สเริ่มราคาขึ้น300กว่าบาทก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆในเมื่อแก๊สขึ้นราคาเราจะทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยได้ประหยัดกับมองว่าไอ้กิ่งไม้ใบไม้เขาเผาทิ้งอยู่ทุกวันมันน่าจะเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้บ้างนะแล้วเราก็ไปศึกษา ทำลองผิดลองถูกหลายเดือนเหมือนกันนะครับจนลองแล้วแบบคิดว่ามันเนี่ยตัวนี้มันลงตัวที่สุดละเดิมเนี่ยเราก็ได้แบบมาจากกระทรวงพลังงานนะครับก็ของพลังงานเขาก็ทำมาก็ประสิทธิภาพสูงนะฮะดีเลยนะครับแต่ราคามันสูงไปนิดนึงนะครับชาวบ้านเข้าไม่ถึงเราก็เลยมามองว่าเอาจากแบบพลังงานมาเนี่ยแล้วเอาหลักการเขามา
ขั้นตอนของการทำเตาทำมือตามแบบฉบับคนโคราชนี้ก็ไม่ยุ่งยากครับขั้นตอนที่1นำกระป๋องสีวางกึ่งกลางก้นปี๊บวาดรูปตามขอบกระป๋องสีเป็นวงกลมจากนั้นวาดวงกลมเล็กๆด้านในอีกวงแล้วเจาะวงกลมด้านในนั้นทิ้งไป ขั้นตอนที่2ใช้กรรไกรตัดขอบภายในวงกลมนอกให้เป็นแฉกแล้วพับลง ขั้นตอนที่3เจาะด้านบนของปี๊บเป็นช่องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสามเหลี่ยมแล้วแต่ชอบเพื่อทำเป็นช่องอากาศ ขั้นตอนที่4นำกระป๋องสีมาเจาะรูให้รอบทั้งด้านล่างและด้านข้าง ขั้นตอนที่5นำปี๊บและกระป๋องสีประกอบเข้าด้วยกันเพียงเท่านี้เราก็จะได้เตาอย่างดีใช้แล้วล่ะครับ
นะหลักการก็คือมันเรียกว่าเป็นระบบ gasifier ก็คือเอาไม้ใส่แล้วออกมาเป็นแก๊สนี่คือระบบของพลังงานโจทย์ผมก็มีว่า1ราคาต้องถูกนะครับเราก็กำหนดไว้ว่าต้องไม่เกิน100 บาท จะต้องเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆ3จะต้องทำเองได้ด้วยนะครับผู้หญิงจะต้องทำได้ เด็ก คนแก่อะไรนี่ต้องทำได้โจทย์ของเราเนี่ย3ข้อเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้
หลังจากเราทำแล้วเราก็มาใช้ประโยชน์เลยนะคะ คืออันนี้ลดได้เห็นค่ะเพราะแก๊สตัวนี้ราคาแก๊สสูงมากนะคะ บางบ้านที่เข้าร่วมโครงการแล้วทำแล้วไม่ได้ใช้แก๊สเลย ก็อันนี้ทำจริงๆค่ะอบรมจริงๆแล้วไปใช้จริงๆค่ะ แล้วก็ ถามว่าแรกๆที่ยังไม่อบรมก็คิดว่ายาก แต่พอมาอบรมมีวิทยากรมาอบรมไม่ยากค่ะ และอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะมันจะมีส่วนดีคือเตาแก๊สมันไม่ดำนะคะแต่เตาชีวมวลของเรานี่ดำแต่มันประหยัดรายได้ แล้วความร้อนจะอยู่ได้นาน
เตาชีวมวลนี่ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถประดิษฐ์ขึ้นได้เอง เชื้อเพลิงหาได้ง่ายครับแล้วก็ประหยัด ราคา ต้นทุนที่ใช้ในการผลิตนั้นก็ไม่แพงประมาณ50 บาท เคลื่อนย้ายก็ได้ง่ายเบาอายุการใช้งานก็ อยู่ในราวๆประมาณ1 ปีคิดว่าคุ้มนะครับ ถ้าไปซื้อเตาอังโลก็ เตาหนึ่งอย่างน้อยก็200ได้ ประสิทธิภาพเป็นที่น่าพอใจเพราะว่ามันสะดวก เชื้อเพลิงมันหาง่ายนะไม่ใช่อะไร
มันจะทนนาน
การคิดค้นเพื่อการอนุรักษ์พลังงานไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่ใส่ใจเราทุกคนก็สามารถช่วยกันอนุรักษ์พลังงานให้กับโลกของเราได้แล้วครับ
สนับ